พี่น้องครับเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงนำเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราวของเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับการปกป้องที่พระองค์นำการปกป้องมาถึงเรา ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เราอยู่ในพระนิเวศของพระองค์อยู่ในการนมัสการพระองค์และเป็นพระคุณของพระองค์ที่พระองค์นำเรากลับมาเป็นของพระองค์ ที่พระองค์นำเรากลับเข้ามาและเป็นของพระองค์และสามารถจะนมัสการพระเจ้าที่นี่ได้ ขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเจ้า อาเมน ขอพี่น้องสดับพระของพระเจ้านะครับ พระธรรมสดุดีบทที่สิบหกบอกว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพิทักษ์รักษาข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าพเจ้าทูลพระยาเวห์ว่า พระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านายของข้าพระองค์ นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีสิ่งดีใดเลย นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีสิ่งดีใดเลย วิสุทธิชนในแผ่นดินเป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกที่ข้าพเจ้า ปิติยินดี ข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ทรงประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้าเออ ตอนกลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่เบื้องขวา เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหวพระเจ้าอยู่ข้างๆเราเราจึงไม่หวั่นไหวอาเมนไหม
อาเมน
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงยินดีและจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เปรมปรีร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย เราจึงมีความยินดี และเราปลอดภัยในพระเจ้าพระองค์มิได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับแดนคนตายหรือให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์ต้องเห็นหลุมมรณะนั้น พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยความยินดีเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ พี่น้องครับ เรามีพระเยซูอยู่ทุกที่มันคือสวรรค์อาเมนไหมทุกที่เป็นด้วยความสุขของพระเจ้าฮาเลลูยา เมื่อพระเยซู ช่วยข้ารอดบาป โลกนี้กลับกลาย คล้ายเมืองสวรรค์ ท่ามกลางความทุกข์ วิโยคโศกสัน พระเยซู โลกคลายสว่างยกเสียงของเราฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา ข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรด ยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำ ที่ไหนไม่ว่า พระคริสต์อยู่ด้วยนั้นคลายสวรรค์อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระเยซูอยู่ เมื่อพระเยซู ช่วยข้ารอดบาป โลกนี้กลับกลาย คล้ายเมืองสวรรค์ ท่ามกลางความทุกข์ วิโยคโศกสันพระองค์อยู่ด้วยโลกคลายสวรรค์ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา ข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรด ยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำ ที่ไหนไม่ว่า พระคริสต์อยู่ด้วยนั้นคลายสวรรค์ ครั้งหนึ่งสวรรค์ อยู่ไกลนักหนา แต่เมื่อพระคริสต์ ทรงยิ้มกับข้า ความสุขจึงมี ภายในวิญญาณ คือสุขสำราญตลอดเวลาสุดเสียงเรายกเสียงของเราโอ้โอ้ฮาเลลูยา โอ้ข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรด ยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วย พระคริสต์อยู่ด้วยนั้นคลายสวรรค์ อยู่ลุ่มแม่น้ำอยู่บนภูเขา อยู่ในวังเจ้า หรือในโลกนา เราอยู่ที่ไหน ก็ไม่สำคัญมีพระเยซูอยู่ด้วยพระเยซูอยู่ทำไม ก็คลายสวรรค์ฮาเลลูยาโอ้ โอ้ฮาเลลูยา ข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้า บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่า พระเยซูด้วยนั้นคลายอีกครั้งหนึ่งยกเสียงฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยา ก็ข้ายินดี เมื่อพระองค์โปรดยกโทษบาปข้าที่ไหนก็ตาม บนบกในน้ำที่ไหนไม่ว่าพระคริสต์อยู่ด้วย พระคริสต์อยู่ด้วยนั้นใครสวรรค์ โอฟ้าสวรรค์ จงเงี่ยหูฟังข้าพเจ้าพูด ขอแผ่นดินโลกจงฟังถ้อยคำจากปากของข้าพเจ้า ขอให้คำสอนของข้าพเจ้าโมเสส หยดลงอย่างเม็ดฝน และคำปราศัยของข้าพเจ้ากลั่นลงอย่างน้ำค้างอย่างหยาดฝนอยู่เหนือหญ้าอ่อนอย่างห่าฝนตกลงเหนือพืชพันธุ์ เพราะข้าพเจ้าจะประกาศพระนามของพระยาเวห์ เพราะข้าพเจ้าจะประกาศพระนามของพระยาเวห์จงถวายความยิ่งใหญ่แด่พระเจ้าของเรา พระศิลา พระจักริดของพระองค์ก็สมบูรณ์ พระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์ก็ยุติธรรม พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมและปราศจากความอธรรม พระองค์ทรงยุติธรรมและทรงเที่ยงตรง เขาทั้งหลายประพฤติชั่วช้าต่อพระองค์ เขาไม่ได้เป็นบุตรของพระองค์ต่อไป เพราะเขามีตำหนิ นั่นคือเรา เขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่วิปริตและคดโกง ชนชาติโง่เขลาและเบาปัญญาเอ๋ย ท่านจะตอบสนองพระยาเวห์อย่างนี้หรือ พระองค์ไม่ใช่พระบิดาผู้ทรงสร้างท่าน ผู้ทรงสรรท่านและสถาปนาท่านไว้หรือ จงระลึกถึงอดีตกาล จงตรองถึงจำนวนปีที่ผ่านมาหลายชั่วอายุคน จงถามบิดาของท่านและเขาจะบอกท่าน จงถามพวกผู้อาวุโสของท่านและเขาจะตอบท่าน เมื่อผู้สูงสุดประทานมรดกแก่บรรดาประชาชาติ เพื่อพระองค์ทรงแยกพงศ์พันธุ์ของมนุษย์ และพระองค์ทรงกั้นเขตของชนชาติทั้งหลาย ตามจำนวนคนอิสราเอล เพราะว่าส่วนของพระยาเวห์คือประชากรของพระองค์ ยาโคบเป็นส่วนมรดกของพระองค์ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าใช้ให้โมเสสเขียนไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสอง พระธรรมโรมบทที่ห้า ขณะเมื่อเรายังอ่อนกำลังพระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อคนอธรรมในเวลาที่เหมาะสม นี้เราได้กลับมาเป็นของพระองค์นั่นคือพระคุณของพระเจ้า อันที่จริงมีคนน้อยนักจะยอมตายเพื่อคนชอบธรรม แต่บางทีก็มีคนยอมตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ขอบคุณพระเจ้า นั่นคือพระคุณพระเจ้าที่มาถึงเราถึงคนชั่วอย่างเรา ขอบคุณพระเจ้า
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว บ่วงบานว่างไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทางฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึง ขาดแคลนพระองค์นำฉัน กลับบ้าน พระคุณสอนให้ ใจฉัน ยำเกรง เกรงให้ ความกลัว ตอนนี้ พระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ใช่แล้วไม่มี ผู้มารได้ใช้ พระเจ้าประทานแต่สิ่ง ที่ดี ประทานให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมี สิ่งชั่วมีทาง เมื่อเรา ได้ไป อยู่เมือง สวรรค์ ชาติ นับหลาย พันปี ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญ เท่ากันกลับเมื่อ เริ่มต้น
เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันด้วยข้อหนึ่งครั้งหนึ่ง
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉัน เห็นแล้ว
ฮาเลลูยา ขอให้พระยังสงบใจและฟังพระของพระเจ้า พระยาเวห์ทรงพระคุณและพระกรุณา พระยาเวห์ทรงพระกรุณาและมีพระคุณ ทรงกริ้วช้า และอุดมด้วยความรักมั่นคง พระองค์ไม่ทรงตำหนิเสมอ หรือทรงเก็บความกริ้วไว้เป็นนิจ พระองค์มิได้ทรงกระทำแก่เราตามบาปของเรา และไม่ได้ทรงสนอบสนองตามความชั่วของเรา เพราะฟ้าแผ่นดิน เพราะฟ้าสูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อเราต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้น เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาผู้ยำเกรงพระองค์ ก็ใหญ่ยิ่งเท่า ฟ้าสูงเหนือแผ่นดิน พระองค์เป็นพระเจ้าของเรา เป็นพระสหายผู้ประเสริฐที่อยู่กับเรา เราจะจมอยู่ในความทุกข์แต่เราสำนึกพระคุณของพระเจ้าด้วยกัน มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้า บ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เรา เป็นทุกข์เพราะถูกล่อลวงหรือ เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อ เหี่ยว แต่ เล็งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เรา จะหาสายที่วางใจ แก้ ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์นั้น จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์เมื่อเราเหน็ดเหนื่อย เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระ หนัก เหลือกำลังและเราหมดแรงฮาเลลูยา ผู้ ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ รัก ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้า สหายดูหมิ่นเกลียดชังท่าน จง เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า
แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่านไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา
ถ้าสหายดูหมิ่น
ถ้า สหายดูหมิ่นเกลียดชังท่าน จง เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่านไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา
ขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่ด้วยกับเราและสัมผัสให้เรารู้ว่าการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์อยู่กับเราเสมอพระองค์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ อยู่กับเรา ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมนก่อนที่ประชุมยืนขึ้นอ่านพระเจ้าของพระเจ้าด้วยกันครับ พระธรรมนี่ครับมีบทที่เก้า จริงๆมีชื่อคนก่อนอันนี้และที่เขาบอกว่าจงกล่าวว่าให้เราอ่านด้วยกันหนึ่งสองสาม จงยืนขึ้นและสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายตั้งแต่นิรันดร์กาลจนนิรันดร์กาล สาธุการแด่พระนามอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ ซึ่งยิ่งใหญ่เหนือการขอบพระคุณและการสรรเสริญทั้งปวง พระองค์คือพระยาเวห์ พระองค์ผู้เดียว ทรงได้สร้างฟ้าสวรรค์ ฟ้าสวรรค์อันสูงสุดพร้อมกับบริวารทั้งสิ้นของฟ้าสวรรค์นั้น แผ่นดินโลกและทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นทะเลและทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น ทรงรักษาทุกสิ่งเหล่านั้นไว้และบริวารของฟ้าสวรรค์ได้นมัสการพระองค์ ฮาเลลูยา พระองค์คือพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงเลือกพวกเราทุกคนอยู่ที่นี่นมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ด้วยกัน พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระองค์เจ้าข้า มาเฝ้ามองดูด้วยยามเกรงเพราะพระองค์เอง เป็นผู้สร้างจักรวาล
อาเมน
เมื่อมองดูดาวเมื่อคราวยินเสียงฟ้าครามราม เห็นฝีพระหัตถ์ ของพระองค์บนท้องฟ้าย
กเสียงของเราฮาเลลูยา
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้า พระผู้ช่วย
โอ้ ฮาเลลูยา
พระเจ้ายิ่งใหญ่
นมัสก
พระเจ้ายิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้า องค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดาย พระบุตรองค์เดียว เสด็จมาเป็นผู้ไทย
พระองค์ยอมทุกข์ทรมาน
ทุกทรมาน ตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอบพระคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
ที่พระองค์ทรงเมตตา
สุดเสียงเรายกเสียงของเราฮาเลลูยา
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้า พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่
โอ้นมัสการ
พระเจ้ายิ่งใหญ่
ฮาเลลูยายกเสียงของเรา
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้า องค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระคริสต์จะกลับมาด้วยความเชื่อของเรา
พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา
พระองค์จะมารับเรา
เพื่อมารับข้า
กลับไปอยู่กับพระองค์
โอ้ เมืองฟ้า
เราจะกราบลงที่เบื้องพระบาทของพระองค์
ข้าจะกราบลง ที่พระบาทาด้วยทองใจ
อาเมน
และสรรเสริญว่า พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
หัวใจของเรานมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด
สรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ให้โลกได้เห็นพระเจ้าของเราโลกเห็นความเกรียงไกล พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้โลกได้เห็นความเกรียงไกรของพระองค์พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ก็ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกลโอ้ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ยกย่องพระนามของพระองค์อยู่เหนือทุกคำทุกชื่อเสียงพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นของพระองค์ฮาเลลูยา พระนามเหนือนามใดๆโอ้ พระองค์ควรคู่คำสรรเสริญทั้งหัวใจของเรา หมดใจข้าขอร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งพระนามเหนือนามใดๆฮาเลลูยา พระนามเหนือนามใดๆโอ้ พระองค์พระองค์ควรคู่คำสรรเสริญทั้งหัวใจของเราฮาเลลูยา หมดใจข้าขอร้องพระเจ้าทั้งหัวใจของเราร้องว่าหมดใจ หมดใจข้าขอร้องพระเจ้าทั้งหัวใจของเราฮาเลลูยา หมดใจข้าขอร้องพระเจ้าสุดเสียงของเราว่า ทรงยิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญฮาเลลูยา จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้า พระผู้ช่วยโอ้พระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้า พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่โอ้ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่ โอ้พระองค์ พระเจ้ายิ่งใหญ่สุดเสียงของเราพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และจักรวาลแห่งนี้พระองค์เรียกเรามาเป็นของพระองค์ด้วยความรักและความเมตตาเราจึงนมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงพระชนอยู่สถานทูลขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเจ้า